มันเกิดขึ้นเมื่อต้นปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง ภูเขาน้ำแข็งก้อนยักษ์ได้แตกออกจากธารน้ำแข็งทางตะวันตกเฉียงใต้ของกรีนแลนด์ ภูเขาน้ำแข็งประกอบด้วยหิมะที่ตกลงมาเมื่อประมาณ หนึ่งแสน ปีก่อนที่จะเกิดเหตุ นั่นคือช่วงเวลาที่แมมมอธยังคงท่องโลกใบนี้อยู่ ภูเขาน้ำแข็งเริ่มต้นการเดินทางของมัน ซึ่งถือเป็นเรื่องใหญ่มาก เพราะมันมีความยาวกว่า ห้าร้อย เมตร และหนักประมาณ เจ็ดสิบห้า ล้านตัน มันเป็นก้อนน้ำแข็งที่ลอยไปเรื่อยๆ โดยลอยห่างออกไปจากเรือต่างๆ และเส้นทางการเดินเรือที่พลุกพล่าน ซึ่งในสถานที่ที่ภูเขาน้ำแข็งก่อตัวขึ้นมักไม่ค่อยมีเรือมากนัก จากนั้นมันก็ลอยไปทางทิศใต้ ซึ่งไกลกว่าภูเขาน้ำแข็งก้อนอื่นๆ ภูเขาน้ำแข็งของเราโชคดี เพราะก้อนอื่นๆมักละลายไปหมดก่อนที่พวกมันจะไปถึงเขตนี้ของโลก จากภูเขาน้ำแข็ง หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่น ก้อนที่ลอยออกไปจากธารน้ำแข็งของกรีนแลนด์ มีเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่ล่องลอยมาจนถึงมหาสมุทรแอตแลนติก นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมมันจึงเป็นเรื่องน่าทึ่งมาก ที่ในเดือนเมษายน ภูเขาน้ำแข็งนักเดินทางของเราอยู่ห่างจากอาร์กติกเซอร์เคิลมากกว่า สองพันสี่ร้อย กิโลเมตร แม้มันจะละลายอยู่ในน้ำเป็นเวลานานหลายเดือนแล้ว น้ำแข็งก้อนนี้ก็ยังคงมีน้ำหนักมากถึง หนึ่งล้านตันครึ่ง ซึ่งมากกว่าสะพานโกลเด้นเกตถึงเกือบสองเท่า ยอดภูเขาน้ำแข็งตั้งตระหง่านอยู่เหนือผิวน้ำในมหาสมุทรด้วยความสูงกว่า สามสิบ เมตร และถึงอย่างนั้นถ้าคุณสังเกตเห็นมันลอยอยู่ติดกับเรือเดินสมุทรของคุณ มันอาจจะดูไม่เป็นอันตราย แต่คุณต้องคิดใหม่อีกครั้ง มันเป็นแค่ส่วนเล็กๆส่วนเดียวของน้ำแข็งก้อนมหึมา ส่วนที่ใหญ่ที่สุดของภูเขาน้ำแข็งมักจะซ่อนอยู่ใต้ผืนน้ำเสมอ โดยปกติแล้วมีเพียงหนึ่งในสิบส่วนเท่านั้นที่มองเห็นได้เหนือน้ำ และภูเขาน้ำแข็งที่เรากำลังพูดถึงก็เป็นแบบนี้เช่นกัน หลายวันก่อนที่ภูเขาน้ำแข็งของเราจะเคลื่อนตัวสู่มหาสมุทรแอตแลนติก เรือที่งดงามได้ออกจากท่าเรือ มันเป็นเรือยนต์หรูหราที่บรรทุกผู้โดยสารและลูกเรือได้มากกว่า สามพัน คน ซึ่งในตอนนั้นมันเป็นเรือที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่มนุษย์เคยสร้างมา เรือลำนี้มีชื่อว่าไททานิก พร้อมกับฉายาเรือที่ไม่มีวันจม ในช่วงเริ่มต้นของการเดินทางครั้งนี้ มันเกือบจะชนเข้ากับเรือยนต์นิวยอร์ก โชคดีที่ไททานิกสามารถผ่านเรืออีกลำมาได้ โดยมีระยะห่างเพียง สองสาม ฟุตเท่านั้น ผู้คนที่เบียดเสียดกันอยู่บนดาดฟ้าเรือพากันถอนหายใจด้วยความโล่งอก พวกเขาไม่รู้เลยแม้แต่น้อยว่ามีอะไรรอพวกเขาอยู่ในอนาคตอันใกล้นี้ ขณะเดียวกัน ภูเขาน้ำแข็งก็กำลังลอยเข้าไปใกล้ ในบริเวณที่เรือไททานิกกำลังจะเดินทางไปยังนิวยอร์ก เรื่องราวเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสี่ เมษายน ขณะที่ไททานิกอยู่ในมหาสมุทรแอตแลนติกตอนเหนือ ซึ่งอยู่ห่างจากนิวฟันแลนด์ไปประมาณ หกร้อย กิโลเมตร เวลาประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบนาที คนที่ยังคงตื่นอยู่บนเรือไททานิกก็ทรงตัวไม่อยู่และล้มลง ด้วยพลังลึกลับปริมาณมหาศาลบางอย่าง คนที่นอนอยู่บนเตียงแล้วก็กลิ้งตกลงไปที่พื้น ทั้งผู้โดยสารและลูกเรือกรีดร้องอย่างตื่นตกใจและสับสน เพียงไม่กี่นาทีก่อนที่ความโกลาหลจะเริ่มขึ้นภูเขาน้ำแข็งปรากฏขึ้นที่ด้านหน้าของเรือมันเป็นภูเขาน้ำแข็งนักเดินทางของเราทำไมก่อนหน้านี้ลูกเรือจึงไม่สังเกตเห็นซึ่งมันอาจมีหลายสาเหตุเดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟังทีหลังนะ อย่างไรก็ตามเมื่อตัวเรือชนเข้ากับภูเขาน้ำแข็งขนาดใหญ่มันก็ถึงจุดอวสาน เนื่องจากไม่สามารถเปลี่ยนเส้นทางการเดินเรือได้เรือจึงแตกออกอย่างน้อยห้าส่วนในห้องตัวเรือจนน้ำทะลักเข้ามาในตัวเรือได้อย่างรวดเร็ว ห้องใต้ท้องเรือไททานิกนั้นไม่มีการกั้นฝ้าเพดานนั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้น้ำทะลักเข้ามาและเริ่มท่วมแต่ละห้องได้อย่างง่ายดาย ด้านหน้าของเรือเริ่มจมลงทำให้ส่วนหลังของเรือยกตัวขึ้นสู่อากาศในแนวตั้งจากนั้นด้วยเสียงที่ดังสนั่นเรือก็แตกออกเป็นครึ่งและที่เหลือก็กลายเป็นประวัติศาสตร์ แต่มีเพียงไม่กี่คนที่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับภูเขาน้ำแข็งหลังจากที่เรือชนเข้ากับมันทำให้เราย้อนกลับไปสู่คำถามที่ว่าทำไมไม่มีใครเห็นภูเขาน้ำแข็งที่ลอยอยู่จนแก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว เรามาติดตามเหตุการณ์ในวันชี้ชะตาวันนั้นกันเลยเมื่อเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกากัปตันสมิธตัดสินใจเปลี่ยนเส้นทางของไททานิกในที่สุดเนื่องจากเขาได้รับคำเตือนเกี่ยวกับภูเขาน้ำแข็งมาตลอดทั้งวัน เรือเริ่มมุ่งหน้าต่อไปทางทิศใต้แต่ยังคงแล่นด้วยความเร็วเท่าเดิมเมื่อเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีเรืออีกลำได้แจ้งไททานิกเกี่ยวกับทุ่งน้ำแข็งขนาดใหญ่ซึ่งเต็มไปด้วยภูเขาน้ำแข็ง แต่โชคร้ายที่ข้อความนี้ส่งไปไม่ถึงไททานิก เวลาประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกามีเรือยนต์อีกลำวิทยุไปถึงไททานิกอีกครั้งพวกเขากล่าวว่าน้ำแข็งได้ล้อมเรือพวกเขาเอาไว้ทำให้เดินทางต่อไปไม่ได้ข้อความนี้ไร้การตอบกลับเช่นกัน และในขณะเดียวกันผู้โดยสารส่วนใหญ่บนไททานิกได้เข้าห้องพักไปหมดแล้ว เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบห้านาทีลูกเรือบนจุดสังเกตการณ์ของไททานิกได้สังเกตเห็นภูเขาน้ำแข็งพวกเขาตีระฆังสามครั้งซึ่งหมายความว่ามีบางอย่างอยู่ข้างหน้า จากนั้นพวกเขาได้ติดต่อศูนย์บัญชาการเครื่องยนต์ทำการถอยหลังและปิดประตูช่องที่กั้นน้ำได้อย่างทันท่วงทีเพียงห้านาทีต่อมาไททานิกก็ชนกับภูเขาน้ำแข็งน้ำเริ่มท่วมห้องเก็บสัมภาระในไม่ช้ารายงานความเสียหายอื่นๆก็ตามมา มันฟังดูสิ้นหวังเพราะห้องในท้องเรืออย่างน้อยห้าช่องเต็มไปด้วยน้ำเห็นได้ชัดว่าไททานิกเหลือเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมงก่อนที่มันจะจมลง คืนนั้นเป็นคืนที่เงียบสงบมากไม่มีแสงจันทร์ไม่มีลมและไม่มีคลื่นเลย และเนื่องจากคลื่นไม่ได้ซัดเข้าหาภูเขาน้ำแข็งทำให้มองเห็นมันได้ยาก แต่ยังมีอีกทฤษฎีที่บอกว่าไททานิกชนเข้ากับภูเขาน้ำแข็งสีดำ ถ้าคุณต้องวาดภาพภูเขาน้ำแข็งฉันพนันได้เลยว่ามันจะเป็นก้อนน้ำแข็งสีขาวสูงตระหง่านปกคลุมด้วยหิมะแต่คนที่เคยไปแอนตาร์กติกาจะรู้ดีว่าภูเขาน้ำแข็งนั้นมีหลายล้านเฉดสีมันอาจจะมีหลายสีมีลวดลายหรือเป็นลายทางเหมือนลูกอมก็ได้ ภูเขาน้ำแข็งยังเป็นสีดำได้ด้วยซึ่งมีอยู่สองวิธีที่ทำให้น้ำแข็งที่มีสีผิดปกติก่อตัวขึ้นข้อแรกคือน้ำแข็งอาจบริสุทธิ์มากจนไม่มีฟองอากาศหรือรอยแตกใดๆในกรณีนี้ไม่มีอะไรที่จะทำให้แสงสะท้อนออกมาได้เลย ภูเขาน้ำแข็งจะดูดซับแสงทั้งหมดและดูเป็นสีดำ หรือภูเขาไฟที่กำลังปะทุได้ปกคลุมธารน้ำแข็งด้วยเถ้าภูเขาไฟ จากนั้นน้ำแข็งที่แตกออกจากธารน้ำแข็งนี้ก็จะมีสีเข้มเช่นกัน ผู้เชี่ยวชาญไม่ทราบสาเหตุที่แท้จริงว่าทำไมภูเขาน้ำแข็งของไททานิกจึงดูมืดหรือว่าจะเป็นแบบนั้นจริงๆ แต่ลูกเรือคนหนึ่งที่อยู่ในจุดสังเกตการณ์ให้การว่าน้ำแข็งเป็นสีดำ ส่วนอีกคนบอกว่าเป็นสีเทาหรือเทาเข้ม ไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นหรือลึกลับเกี่ยวกับสิ่งที่เรียกว่าภูเขาน้ำแข็งสีดำ พวกมันเป็นภูเขาน้ำแข็งที่กลิ้งไปมา หลังจากที่ส่วนบนของมันละลาย ซึ่งจะเปลี่ยนการกระจายน้ำหนักไป ถ้าส่วนล่างของมันเรียบพอที่จะดูดซับแสงมันก็จะดูมืด นอกจากนี้พวกมันมักจะไม่ได้สัมผัสกับอากาศนานพอที่จะทำให้น้ำค้างแข็งสีขาวได้ก่อตัวขึ้น แต่ถ้าสมมุติว่าทฤษฎีนี้ผิด และจริงๆแล้วภูเขาน้ำแข็งไม่ได้เป็นสีดำ แต่ถึงอย่างนั้นเหตุผลเดียวที่คุณเห็นสิ่งต่างๆได้ ก็เพราะว่าแสงสะท้อนจากวัตถุ ยิ่งมีแสงน้อย โอกาสที่คุณจะสังเกตเห็นอะไรบางอย่างก็จะน้อยลงด้วย พื้นผิวมหาสมุทรจะสะท้อนแสงจันทร์และแสงดาวเสมอ แต่ภูเขาน้ำแข็งมีรูปร่างไม่สม่ำเสมอ โดยมีรูปทรงเกือบจะเป็นแนวตั้ง จึงสะท้อนแสงต่างๆได้น้อยกว่า นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมมันดูเหมือนมีสีดำตัดกับผิวน้ำที่ส่องประกายระยิบระยับ ในเวลากลางคืน ภูเขาน้ำแข็งจะมองเห็นได้ยากถ้าไม่มีเรดาร์ตรวจจับ ไม่ว่าในกรณีใดไม่มีใครสังเกตเห็นภูเขาน้ำแข็งของเรา ไททานิกก็เลยชนเข้ากับมันและจมลง จบเรื่องแล้วหรอ แน่นอนว่าไม่ เมื่อวันที่ สิบห้า เมษายน เรือเดินสมุทร เอส เอส Prince Adalbert ของเยอรมันกำลังแล่นผ่านมหาสมุทรแอตแลนติกเหนือ มันกำลังเดินทางห่างออกไปไม่กี่ไมล์จากสถานที่ที่ไททานิกจมลงเมื่อหลายชั่วโมงก่อน หัวหน้าลูกเรือชาวเยอรมันซึ่งยังไม่ได้รู้เรื่องภัยพิบัติได้เห็นภูเขาน้ำแข็ง สิ่งที่ดึงดูดความสนใจของเขาคือแถบสีแดงที่เป็นริ้วขนาดใหญ่ตามฐานของภูเขาน้ำแข็ง ด้วยความประหลาดใจ ชายคนนี้ถ่ายภาพการค้นพบของเขาเอาไว้ เขาคิดว่าสีนั้นหมายถึงเรือที่ชนภูเขาน้ำแข็งในช่วง สิบสอง ชั่วโมงที่ผ่านมา คนต่อไปที่เห็นภูเขาน้ำแข็งที่เป็นต้นเหตุของเรืออับปางและถ่ายรูปมันเอาไว้ก็คือ กัปตันของเรือโทรคมนาคมที่เคยวางสายสื่อสารในทะเลน้ำลึก เรือถูกส่งไปเพื่อทำการช่วยเหลือในบริเวณที่เรือไททานิกจม ต่อมากัปตันอ้างว่าภูเขาน้ำแข็งที่เขาเห็นมีอยู่เพียงก้อนเดียวในบริเวณนั้น นอกจากนี้แถบสีแดงที่เขาเห็นก็ทำให้ปะติดปะต่อเรื่องได้ง่าย ในปี สองพันสิบห้า หนึ่งในภาพถ่ายเหล่านี้ถูกขายในการประมูลที่ราคามากกว่า สามหมื่นสองพัน ดอลลาร์ แต่ถึงอย่างนั้นผู้เชี่ยวชาญก็ไม่แน่ใจว่าภาพดังกล่าวแสดงให้เห็นถึงก้อนน้ำแข็งที่เป็นต้นเหตุของเรืออับปางหรือไม่ มันอาจจะเป็นภูเขาน้ำแข็งก้อนอื่นที่ลอยอยู่ใกล้ๆในเวลานั้น
ขณะนั้นเป็นเวลา ห้าทุ่มสามสิบเก้า นาที ตอนที่หน่วยเฝ้าระวังของไททานิกตะโกนว่ามีภูเขาน้ำแข็งอยู่ข้างหน้า การลดความเร็วอย่างรวดเร็ว และเปลี่ยนเส้นทางของเรือไม่ได้ช่วยอะไร และคุณก็รู้ว่าเรื่องราวจบอย่างไร ตั้งแต่นั้นมาเราถือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับไททานิกเป็นเหตุการณ์เพียงครั้งเดียวในชีวิต แต่มันจริงเหรอ เรือไททานิกจมลงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง ลืมเรื่อง จี พี เอส หรือดาวเทียมสภาพอากาศไปได้เลย ในเวลานั้นเรือมีหน้าที่ในการแจ้งเตือนกันเอง เกี่ยวกับตำแหน่งของภูเขาน้ำแข็ง เหมือนสถานการณ์แบบเฮ้ เพื่อนเชื่อฉันเถอะ แล้วโศกนาฏกรรมไททานิกก็เกิดขึ้น คำว่าภัยพิบัติยังน้อยเกินไป ผู้เชี่ยวชาญจึงรู้สึกว่าจำเป็นต้องจัดตั้งองค์กร เพื่อหลีกเลี่ยงอันตรายประเภทนี้โดยเฉพาะ ด้วยเหตุนี้ในอีกหนึ่งปีต่อมา พวกเขาจึงก่อตั้งองค์กร International Ice Patrol หรือเรียกย่อๆว่า ไอ ไอ พี จนถึงทุกวันนี้ องค์กรนี้มีหน้าที่รับผิดชอบในการเตือนเรือล่วงหน้า เกี่ยวกับภัยคุกคามจากน้ำแข็ง ไอ ไอ พี พัฒนาการทำงานในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ตั้งแต่รายงานเรือและการลาดตระเวนโดยเครื่องบิน ไปจนถึงภาพถ่ายดาวเทียม ล่าสุดพวกเขามีการใช้ทุ่นเตือนภัย ซึ่งเป็นอุปกรณ์ลอยน้ำที่ให้ข้อมูลแบบเรียลไทม์เกี่ยวกับสภาพมหาสมุทรที่ลึกลงไปใต้ผิวน้ำ ห้าสิบ เมตร เพื่อทำนายการเคลื่อนตัวของภูเขาน้ำแข็งที่อาจเกิดขึ้น โชคดีที่ ไอ ไอ พี ทำงานได้ดี และลดจำนวนการชนกับภูเขาน้ำแข็งได้ แต่อย่าชะล่าใจเกินไป เพราะแม้แต่อุปกรณ์ตรวจจับที่ทันสมัยที่สุด ก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงสถานการณ์เลวร้ายได้ทั้งหมด ระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ถึง สองพันห้า มีเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับเรือและภูเขาน้ำแข็ง ห้าสิบเจ็ด เหตุการณ์ และความจริงที่น่ากลัวก็คือ เรือในปัจจุบันมีแนวโน้มจะชนภูเขาน้ำแข็งมากกว่าเรือไททานิก การศึกษาพบว่ามีภูเขาน้ำแข็ง หนึ่งพันสามสิบแปด ลูก ลอยข้ามบริเวณที่เรือไททานิกจมลงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง คุณอาจคิดว่ามันเยอะมาก แต่นักวิทยาศาสตร์บอกว่านี่ไม่ใช่เรื่องใหญ่ ผมหมายถึง ใช่ มันอาจจะดูเยอะ แต่เป็นเวลา สิบสี่ ปีแล้วที่ภูเขาน้ำแข็งมีกิจกรรมเพิ่มขึ้น นับตั้งแต่นั้นมา ในปัจจุบันจำนวนภูเขาน้ำแข็งกำลังเพิ่มขึ้น เนื่องจากการละลายของธารน้ำแข็งในกรีนแลนด์ที่รวดเร็ว และเนื่องจากมีเรือมุ่งสู่น่านน้ำขั้วโลกมากขึ้น โอกาสที่เรือจะชนภูเขาน้ำแข็งจึงมีสูงขึ้นด้วย แต่อันตรายที่แท้จริงสำหรับกัปตันเรือ คือศัตรูที่มองไม่เห็น มันคือเศษน้ำแข็งและภูเขาน้ำแข็งขนาดเล็ก เศษน้ำแข็งอาจมีขนาดเท่าประตูบ้านทั่วๆไป และภูเขาน้ำแข็งขนาดเล็กก็ถือว่ามีขนาดเล็กเช่นกัน โดยมีขนาดพอๆกับรถโรงเรียน ภูเขาน้ำแข็งเหล่านี้อาจดูไม่เป็นอันตราย แต่จริงๆแล้วมันจัดการยาก เนื่องจากเรดาร์หรือดาวเทียมอาจจะมองไม่เห็นมันโดยสิ้นเชิง มาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อเรือสำราญสมัยใหม่ที่มีขนาดใหญ่พอๆกับเรือไททานิกชนภูเขาน้ำแข็งขนาดเล็กเหล่านี้ นี่คือนอร์วีเจียนซัน เรือสำราญคล้ายๆกับไททานิก มันรองรับผู้โดยสารได้ สองพันสี่ร้อย คน และลูกเรือมากกว่า เก้าร้อย คน เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน เรือลำนี้กำลังเดินทางไปที่ธารน้ำแข็งฮับบาร์ดใน阿拉สกา แต่มันไปติดอยู่ในหมอกหนาทึบ ทันใดนั้นผู้โดยสารก็รู้สึกถึงการชน และรู้สึกกลัวเพราะเรือมีการกระแทกอย่างรุนแรง หลังจากหมอกจางลง พวกเขาถึงได้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น นอร์วีเจียนซันชนเข้ากับเศษน้ำแข็ง แต่ผลกระทบแตกต่างจากไททานิกโดยสิ้นเชิง โชคดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ ทั้งผู้โดยสารและพนักงานไปถึงท่าเรือ阿拉สกาอย่างปลอดภัย นักดำน้ำผู้เชี่ยวชาญได้ตรวจสอบสภาพของเรือ และพบว่าเรือได้รับความเสียหายหลังจากการชน การเดินทางที่เหลือจึงต้องถูกยกเลิกไป อย่าเครียดเกินไป ถ้าคุณเตรียมตัวจะไปเที่ยวทริปล่องมหาสมุทรแอตแลนติก เพราะอุบัติเหตุแบบเดียวกับเรือนอร์วีเจียนซันเกิดขึ้นยากมาก ผมหมายถึงว่ามันเป็นเรื่องปกติที่เรือจะเจอกับน้ำแข็ง แต่มันจะไม่ปกติถ้ามันทำให้เกิดปัญหา เรือสมัยใหม่ส่วนใหญ่จะไม่ได้รับความเสียหายทางกายภาพจากภูเขาน้ำแข็ง และมีเหตุผลสำหรับเรื่องนี้ ดูสิ เหล็กที่ใช้ในเรือไททานิกก็มีส่วนสำคัญในโศกนาฏกรรมเช่นกัน เรือที่ไม่มีวันจมก็ไม่ได้ทนทานต่อแรงกระแทกมากนัก ตอนนั้นตัวเรือไททานิกถูกสร้างขึ้นโดยใช้แผ่นเหล็ก สองพัน แผ่น ซึ่งเชื่อกันว่าถูกผลิตในเตาเผาแบบเตาเปิด ทำให้เหล็กนั้นมีความเข้มข้นของฟอสฟอรัส ออกซิเจน และกำมะถันสูง ถ้ามีองค์ประกอบเหล่านี้ในระดับสูง จะทำให้เหล็กเปราะในอุณหภูมิที่ต่ำ และเกิดความเสียหายเมื่อถูกกระแทก แม้ว่าเหล็กที่ใช้บนเรือไททานิกจะมีคุณภาพสูงสุดในขณะนั้น แต่ก็ไม่ได้มาตรฐานความปลอดภัยของเรือสมัยใหม่ และปลอดภัยน้อยกว่าที่เรือในปัจจุบันใช้ถึง สิบ เท่า แต่ความแตกต่างที่สำคัญที่สุดในการออกแบบไททานิกกับเรือสมัยใหม่ อยู่ที่วิธีประกอบตัวเรือเข้าด้วยกัน ไททานิกถูกสร้างขึ้นโดยใช้หมุดย้ำมากกว่า สาม ล้านตัวสำหรับโครงสร้างตัวถังและชั้นบน ดังนั้นเมื่อมันชนกับภูเขาน้ำแข็ง หมุดย้ำจึงเริ่มเกิดปฏิกิริยาลูกโซ่ ส่งผลให้ตัวถังทั้งหมดพังลงพร้อมกัน ทำให้น้ำเข้ามาในเรืออย่างควบคุมไม่ได้ แต่ในปัจจุบัน เรือสมัยใหม่ใช้วิธีการที่เรียกว่าการเชื่อมใต้น้ำ ซึ่งจะเชื่อมขอบของชิ้นส่วนโลหะเข้าด้วยกัน ทำให้เกิดการเชื่อมต่อที่แข็งแรงและต่อเนื่อง วิธีนี้จะปลอดภัยกว่า เพราะถ้าส่วนใดส่วนหนึ่งของเรือได้รับความเสียหาย ความเสียหายจะไม่ลุกลามและทำให้สถานการณ์แย่ลง ความเสียหายจะอยู่ในแค่จุดนั้น โอเค ภูเขาน้ำแข็งขนาดเล็กมีมากขึ้น และเรือก็มีการพัฒนาเพื่อรับมือกับพวกมัน แต่ยังมีอีกสถานการณ์หนึ่งที่มองข้ามไม่ได้ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเรือสำราญขนาดใหญ่ชนกับภูเขาน้ำแข็งขนาดเท่าตึก ห้า ชั้น สมมุติว่าเราสร้างเรือสำราญที่ใหญ่ที่สุดในโลก เอิมเรียกว่า Bright Seaside ก็แล้วกัน รีสอร์ทลอยน้ำของเราใหญ่มาก ใหญ่เป็นสี่เท่าของเทพีเสรีภาพ มันยาวกว่าเรือไททานิกด้วยความยาวถึง เก้าสิบเจ็ด เมตร และรองรับผู้โดยสารและลูกเรือได้มากกว่า สาม เท่า และเช่นเดียวกับเรือไททานิก เรือในจินตนาการของเราแล่นด้วยความเร็วสูงสุดได้ประมาณ ยี่สิบสาม นอต ลองนึกภาพสถานการณ์นี้ เรือ Bright Seaside กำลังเดินทางด้วยความเร็วเต็มที่ในน่านน้ำที่เย็นจัด ตอนนี้เป็นเวลากลางดึก และกัปตันไม่รู้ว่าอุปกรณ์ตรวจจับภูเขาน้ำแข็งทั้งหมดบนเรือไม่ทำงาน มันหยุดทำงานเมื่อสามวันก่อน ข้างนอกมีหมอกหนามาก และหน่วยเฝ้าระวังก็ไม่เห็นภูเขาน้ำแข็งสูง สิบสี่ เมตรด้วย ถ้าสถานการณ์เป็นตามนี้ และเรือพุ่งชนภูเขาน้ำแข็งแบบจังๆ ก็อาจทำให้เรือจมได้ แต่มันไม่น่าจะเป็นไปได้ขนาดนั้นใช่ไหม นี่เป็นสาเหตุที่ผู้เชี่ยวชาญค่อนข้างมั่นใจว่าน้ำแข็งไม่น่าจะทำให้เรือสมัยใหม่จมได้ มาตรการด้านความปลอดภัยได้รับการปรับปรุงเป็นอย่างมาก นับตั้งแต่ไททานิกเรือขนาดใหญ่ที่ทันสมัยใช้เวลาหลายวันกว่าจะจม ซึ่งมีเวลาเพียงพอเพื่อให้ทุกคนปลอดภัย ลูกเรือเตรียมพร้อมรับมือกับขั้นตอนการอพยพได้ดีขึ้นอย่างแน่นอน และผู้โดยสารควรผ่านการฝึกอบรมด้านความปลอดภัยก่อนออกเดินทาง ผมรู้น่ามันน่ารำคาญใจ คุณแค่อยากนอนจิบน้ำมะนาวริมสระสบายๆแค่นั้นเอง แต่คุณรู้ไหม ขั้นตอนด้านความปลอดภัยเหล่านี้ คือสิ่งที่ช่วยไม่ให้ เอ็ม เอส Explorer ประสบเหตุการณ์แบบไททานิก ย้อนกลับไปในปี สองพันเจ็ด คนทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ คนบนเรือสำราญล่องแอนตาร์กติกลำนี้ สามารถเข้าไปอยู่ในเรือชูชีพได้ หลังจากที่เรือชนภูเขาน้ำแข็ง ลองจินตนาการว่าพวกเขาจะตื่นตระหนกขนาดไหน ตอนที่รอความช่วยเหลือเป็นเวลา สี่ ชั่วโมง ลูกเรือทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยม ในการปกป้องทุกคนให้ปลอดภัย แต่รายงานที่ออกมาในอีก สอง ปีต่อมากล่าวว่าอุบัติเหตุได้เกิดขึ้น เนื่องจากกัปตันที่ไม่มีประสบการณ์ เร่งความเร็วเข้าไปหากำแพงน้ำแข็งมากเกินไป ในน่านน้ำที่เยือกเย็นของทวีปแอนตาร์กติกา นั่นหมายความว่าไม่ว่าเรือจะมีเทคโนโลยีมากแค่ไหน หรือวัสดุของเรือจะแข็งแกร่งขนาดไหน ถ้ากัปตันมีความประมาท และลูกเรือไม่รู้วิธีรับมือกับการชนภูเขาน้ำแข็ง ใช่แล้ว เหตุการณ์คล้ายกับเรือไททานิกก็อาจเกิดขึ้นอีกครั้ง แต่เดี๋ยวก่อน คุณไม่ควรกังวลเกินไป เชื่อใจผู้เชี่ยวชาญและโอกาสที่จะเกิดขึ้น ในช่วง สามสิบ ปีที่ผ่านมา เอ็ม เอส Explorer เป็นเรือสำราญลำเดียวที่จมเนื่องจากภูเขาน้ำแข็ง และทุกคนรอดชีวิตมาได้ พักผ่อนสบายๆในวันหยุดกลางทะเลของคุณดีกว่า
เรารู้จักไททานิกจากเรื่องราวมากมาย แม้แต่ในหนัง แต่ตอนนี้เรามีภาพสแกนดิจิตอล full size เป็นครั้งแรก และไม่ ไม่เหมือนกับโมเดลก่อนหน้า ซึ่งส่วนใหญ่เราจินตนาการว่าเรือควรจะเป็นอย่างไร ตอนนี้เรามีการสแกนแบบดิจิตอลจริงๆ ผู้เชี่ยวชาญได้ทำแผนที่ใต้ทะเลลึกรอบๆเรือไททานิกร่วมกับตัวเรือจริงๆ โดยพื้นฐานแล้ว เราได้มุมมองสามมิติของซากเรือทั้งหมด ซึ่งเหมือนกับการลงไปใต้มหาสมุทรและเห็นเรือไททานิกที่ได้ระบายน้ำออกไปหมดแล้ว เรื่องราวของซากเรือลำนี้เริ่มต้นขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า เจ็ดสิบสาม ปีหลังจากที่เรือไททานิกจมลง นักสำรวจชื่อโรเบิร์ตบาลาร์ดบังเอิญเจอเรือลำนี้ ซึ่งอยู่ระหว่างเรือดำน้ำสองลำที่จมอยู่ในพื้นที่นั้นด้วย จริงๆ แล้วตอนนั้นเขากำลังทำภารกิจอื่น เขาจึงไม่มีเวลาสำรวจเรืออย่างเหมาะสมด้วยซ้ำ แต่ในขณะที่เขาค้นหาเรือดำน้ำ เขาก็รู้ว่ากระแสน้ำส่งผลต่อเศษซากที่จมอยู่อย่างไร เขาสังเกตเห็นวัตถุที่หนักที่สุดจมลงอย่างรวดเร็ว และทิ้งร่องรอยไว้ ซึ่งเป็นเส้นทางที่ไหลไปตามกระแสน้ำ บัลลาร์ดใช้ความรู้นี้และตั้งสมมติฐานว่าเรือไททานิกหักเป็นสองท่อน และทิ้งร่องรอยไว้ในขณะที่เรือจม ก่อนที่เขาจะพบซากเรือ ทุกคนคิดว่ามันจมลงเป็นชิ้นเดียวหลังจากชนภูเขาน้ำแข็ง ทุกคนจึงรู้ว่าเรืออยู่ไหน และการผจญภัยก็ได้เริ่มต้นขึ้น หรือไม่ มันยากจะสำรวจ เรือลำนี้มีขนาดมหึมา และความลึกของมหาสมุทรที่มืดมิดทำให้การจับภาพเรือทั้งลำในครั้งเดียวเป็นเรื่องยาก เราจึงต้องอาศัยการจับภาพเรือไปทีละส่วน และต้องจัดการกับส่วนที่กระจัดกระจายไปทั้งหมด และเติมเต็มด้วยการคาดการณ์และเรื่องราวต่างๆ ในช่วงฤดูร้อนปี สองพั พันยี่สิบสอง ในที่สุดเราก็มีสิ่งที่แตกต่างออกไป ทีมผู้เชี่ยวชาญจากบริษัทแมจเจแลนซึ่งเป็นบริษัทที่เชี่ยวชาญด้านการทำแผนที่ใต้ทะเลลึก ร่วมมือกับ Atlantic Production ซึ่งกำลังทำสารคดีเกี่ยวกับโปรเจกต์นี้ พวกเขาเริ่มปฏิบัติภารกิจเพื่อจับภาพเรือไททานิคให้สมบูรณ์ พวกเขาใช้เรือดำน้ำขนาดเล็ก ซึ่งเป็นยานพาหนะใต้น้ำชนิดหนึ่ง ควบคุมจากระยะไกลโดยนักสำรวจผู้เชี่ยวชาญ เรือดำน้ำนี้ดำลึกลงไปในมหาสมุทร มันไม่ใช่เรื่องง่าย พวกเขาใช้เวลากว่า สองร้อย ชั่วโมงในการรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับความยาว และความกว้างทั้งหมดของซากเรือ มันเหมือนกับการตามล่าหาสมบัติในชีวิตจริง แต่แทนที่จะค้นหาทองคำและอัญมณี พวกเขานำสิ่งที่มีค่ายิ่งกว่านั้นมา มันคือภาพไททานิกมากกว่า เจ็ดแสน ภาพจากทุกมุมที่เป็นไปได้ ใช่แล้ว พวกเขาถ่ายรูปทุกส่วนเล็กๆของเรือ แม้แต่ส่วนที่ไม่น่าสนใจ ที่พวกเราส่วนใหญ่มักจะมองข้าม แม้แต่แผนที่ส่วนที่เป็นโคลนก็เป็นเรื่องสำคัญ เพราะมันช่วยเติมเต็มช่องว่างระหว่างสิ่งที่น่าตื่นเต้นที่พวกเขาค้นพบ และนี่เป็นวิธีการเพื่อให้ได้ภาพสามมิติขึ้นมาใหม่โดยละเอียดในที่สุด แม้เวลาจะผ่านไปกว่า หนึ่งร้อย ปีแล้ว แต่คุณยังคงจำหัวเรือไททานิกได้ ซึ่งปกคลุมไปด้วยสนิมที่ห้อยลงมาเหมือนหินย้อย ด้านบนของหัวเรือคือดาดฟ้าเรือ ซึ่งมีรูขนาดใหญ่ที่ทำให้เรามองเห็นพื้นที่ว่าง ซึ่งครั้งหนึ่งเคยมีบันไดขนาดใหญ่ตั้งอยู่ มันเป็นเหมือนหน้าต่างสู่อดีตอันงดงามของเรือ ท้ายเรือตอนนี้กลายเป็นโลหะที่บิดเบี้ยวไร้รูปทรง ขณะที่เรือไททานิกจม ส่วนนี้ก็พังทลายลงก้นทะเล หัวเรือและท้ายเรืออยู่ห่างกันประมาณ แปดร้อย เมตร มีเศษซากมากมายล้อมรอบเรือลำใหญ่นี้ที่ก้นทะเล เศษซากนี้เปรียบเสมือนสมบัติที่กระจัดกระจาย เต็มไปด้วยงานโลหะอันประณีตจากเรือ รูปปั้นและแม้แต่ขวดแชมเปญที่ยังไม่ได้เปิด นอกจากนี้ยังมีของใช้ส่วนตัวที่จมลงไปพร้อมกับเรือ เช่นรองเท้าหลายสิบคู่ที่อยู่บนพื้นทะเล มันเป็นงานที่ยากลำบาก ต้องลงไปและถ่ายรูปทั้งหมดเหล่านี้ มันอาจฟังดูไม่ยากเท่าไหร่ในตอนแรก เมื่อพิจารณาว่ามันเป็นเรือลำใหญ่ที่จมลงสู่ก้นมหาสมุทร ไม่ใช่ผู้คน แต่การศึกษามหาสมุทรนั้นยาก เราไม่เคยได้สำรวจ ทำแผนที่ หรือเคยเห็นมันมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สภาวะต่างๆนั้นรุนแรง และความกดดันจะรุนแรงมากขึ้นเมื่อคุณดำลึกลงไป แล้วเรือดำน้ำของพวกเขาต้องดำลึกลงไปเกือบ สี่พัน เมตร เหมือนหอไอเฟล สิบสอง หอตั้งซ้อนกัน และกระแสน้ำบริเวณนั้นก็รุนแรงมาก มันจึงเหมือนการพยายามผ่านเขาวงกตที่มีน้ำ แล้วเรือดำน้ำไม่ควรสัมผัสสิ่งใดเลย ความผิดพลาดแม้แต่เล็กน้อยก็สามารถสร้างความเสียหายให้กับซากเรือที่เปราะบางมากอยู่แล้วได้ ดูเหมือนเรือไททานิกจะถูกแช่แข็งไว้ในกาลเวลา มันจึงพร้อมรอเราอยู่เสมอ แต่ในความเป็นจริงมันค่อยๆสลายไป เห็นได้ชัดว่าน้ำทะเลทำลายมัน เมื่อพิจารณาจากระยะเวลาที่มันอยู่ใต้น้ำ แต่ไม่ใช่แค่นั้น ซากเรือก็กลายเป็นที่อยู่ของแบคทีเรียประเภทหนึ่ง ฮาลาโมนัสไททานิเค ที่ถูกตั้งชื่อตามเรือในประวัติศาสตร์ลำนี้อีกด้วย แบคทีเรียเหล่านี้มีความสามารถพิเศษ โดยสามารถอยู่รอดได้ภายในชั้นสนิมของเรือ พวกมันดูเหมือนแท่งน้ำแข็งที่เกิดขึ้นตามที่ต่างๆในฤดูหนาว แบคทีเรียเหล่านี้ชอบกินเหล็ก ซึ่งมีอยู่มากมายในตัวเรือ สำหรับพวกมัน นี่เป็นเหมือนบุฟเฟ่ที่อยู่ใต้ทะเล และเมื่อเวลาผ่านไปแบคทีเรียเหล่านี้จะคอยกัดกินเหล็กในเรือทีละน้อยจนถึงวันที่ปาร์ตี้สิ้นสุดลงแล้วเรือทั้งลำก็จะหายไปมันเหมือนเป็นกระบวนการรีไซเคิลที่ช้าแต่มั่นคง ดังนั้นโมเดลสามมิตินี้ที่เราได้มาจากทีมงานที่ทำงานหนักและเทคโนโลยีเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดเพราะเราไม่รู้เลยว่าจะเหลือเวลาอีกเท่าไหร่ในการสำรวจซากเรือไททานิกเราอาจเข้าใจการชนกับภูเขาน้ำแข็งได้ดีขึ้นด้วยในหนังแสดงให้เราเห็นว่าเรือไททานิกชนกับภูเขาน้ำแข็งทางด้านขวาแต่เรายังไม่แน่ใจเกี่ยวกับเรื่องนี้การสแกนสามารถช่วยให้เรารู้ว่าเรือไททานิกชนกับภูเขาน้ำแข็งจริงๆหรือติดอยู่บนนั้นหรือไม่ เราสามารถศึกษาส่วนท้ายเรือและวิเคราะห์ว่ามันสัมผัสกับก้นทะเลอย่างไร ซึ่งจะช่วยให้เราเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในระหว่างการจมอีกด้วยเราอาจมีโอกาสได้ศึกษาว่ามีไฟที่รุนแรงที่ทำให้ไททานิกพบกับจุดจบหรือไม่ทฤษฎีหนึ่งกล่าวว่าไฟจากถ่านหินลุกลามเป็นเวลาสามสัปดาห์ก่อนที่เรือจะออกเดินทางเป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้าย นี่อาจทำให้ตัวถังเรืออ่อนแอลงซึ่งหมายความว่าตัวเรือนั้นไม่สมบูรณ์อยู่แล้วภูเขาน้ำแข็งแค่ทำให้มันจบลง เป็นภูเขาน้ำแข็งจริงหรือไม่ด้วยซ้ำอย่างที่บางคนสงสัยมีอีกทฤษฎีที่เสนอว่าเรือไททานิกอาจจะชนกับก้อนน้ำแข็งใหญ่ที่ซ่อนอยู่แทนที่จะเป็นภูเขาน้ำแข็งทั่วไปก้อนน้ำแข็งใหญ่ประกอบด้วยแผ่นน้ำแข็งขนาดใหญ่ที่ลอยอยู่ใกล้พื้นผิวมหาสมุทรและอาจมองเห็นได้ยากพวกเขาเชื่อว่าก้อนน้ำแข็งนี้อาจเข้าสู่มหาสมุทรแอตแลนติกจากมหาสมุทรอาร์กติกตามที่นักเดินเรือมืออาชีพคนหนึ่งกัปตัน แอล เอ็ม คอลลินยืนยันในแนวคิดดังกล่าวถ้าเรือไททานิกชนภูเขาน้ำแข็งปกติเรือน่าจะจมเร็วกว่านี้มากและเนื่องจากเรือไททานิกอยู่บนผิวน้ำได้ค่อนข้างนานน้อยกว่าสามชั่วโมงบางทีมันอาจจะเป็นการชนประเภทอื่น นักเดินเรือยังกล่าวอีกว่าสิ่งที่ผู้คนพูดถึงตอนที่เรือไททานิกจมก็แตกต่างกันเขาคิดว่าความแตกต่างเหล่านี้อาจเป็นเพราะภาพลวงตาในกรณีนี้เมื่อพวกเขามองดูมหาสมุทรในคืนนั้นแสงสะท้อนและสภาพในทะเลอาจทำให้สิ่งต่างๆดูใกล้ขึ้นหรือผิดเพี้ยนไป ดังนั้นเมื่อพวกเขาเห็นอะไรบางอย่างในน้ำมันอาจจะไม่ตรงกับที่พวกเขาคิดไว้เลยไม่ว่าจะเป็นภูเขาน้ำแข็งหรืออย่างอื่นก็ตาม กล้องส่องทางไกลอาจช่วยให้ลูกเรือมองเห็นอันตรายที่อาจเกิดขึ้นได้แต่น่าเสียดายที่พวกเขาไม่มีกลายเป็นว่ามันถูกล็อกไว้ในตู้และไม่มีใครรู้ว่ากุญแจอยู่ที่ไหน